ตายแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wood the Friday วันนี้ผมจะมา กินครับ กินขนม ที่เผ็ดที่สุดณ ตอนนี้นะฮะเห็นเขาพูดกันว่าเฮ้ยมีขนมที่เผ็ดนะในเซเว่นผมก็ไปสรรหามาครับ เห็นแล้วแทนจริง นี่ฮะ ตัวนี้เลยครับขนม จากประเทศเกาหลีครับ ทุกคนอาจจะเคยเห็นมาม่าเผ็ดเกาหลีแล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้เขาทำเป็นขนมมาแล้วครับผม ขนมมีชื่อว่า ซัมจัง Extreme ใจต็อก Snack อาจจะพูดสำเนียงผิดนะฮะ ขนมทอดกรอบสูตรเผ็ดมากๆแต่รู้เลยว่ามันจะเผ็ดจริงหรือเปล่า นะฮะ ไปลองกันเลยมา ลองชิมกันนะฮะเราใช้จานนี้ครับ โดยการลอง ข้างใน กลิ่นค่อนข้างที่จะ ไม่มีกลิ่นเผ็ดนะ เดี๋ยวมาเทลองดูนะเป็นยังไงบ้าง โอ้ โห มันจะคล้ายๆขนมบ้านเราอะครับ ขนมชื่ออะไรวะจำไม่ได้นะใครรู้จักก็ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะฮะ มันกลิ่นมันหอมนะไม่น่าจะผิดนะฮะ มาลองชิมกัน นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ คล้ายๆขนมบ้านเราเนาะ ใจต๊อกหรือว่าเป็นต๊อกกี้หรือเปล่า ไม่ เข้าไปครั้งแรก มันจะหวานเลยครับ มันจะหวานครั้งแรกก่อน แล้วมันก็เผ็ดตามมา อย่างครับ <laughs> มันจะ แบบว่ากินเข้าไปคำแรกครับ มันจะหวานก่อน แล้วความเผ็ดก็มาทีหลังครับ เฮ้ย มันไม่ธรรมดานะ ก็ อร่อยดีนะฮะ ฟังเสียง โอ้ยฝนตกครับ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว <coughs> โอ้ตายแล้ว ทำไมครับ <coughs> เผ็ดตามมา เผ็ดมันตามมาครับ โอ้โห โอ้โห ต้องช่วยดีครับนะ <coughs> ทุกคนครับ ผมขอโทษ โอ้โห หวานแล้วก็ เผ็ดในตัว เผ็ดมาก ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ขอตัวไปกินน้ำก่อน ขอตัวไปกินน้ำก่อน กูพูดไม่เป็นคำแล้ว ขอตัวไปกินน้ำก่อนนะครับ มาแล้วผม จากที่ได้ ชิมอันนี้ดูฮะ มันเผ็ดมากครับมันเผ็ดมากแต่ยังไม่ถึงขั้นเผ็ดเหมือนไอ้ มาม่าเผ็ดนะครับ เพราะว่า กินเข้าไปคำแรกมันไม่เผ็ดมันมาทีหลังฮะโอ้โห แล้วจะ เผ็ดมาก ใครที่ยังไม่เคยลองครับอยากให้ไปลองกันลองซื้อกันที่เซเว่นนะฮะ ซองละ35 บาทครับไม่แพงลองได้ครับ แต่อย่ากินเยอะนะครับปวดท้อง และ อีกอย่างนะครับถ้ากินเผ็ดๆมากๆอย่ากินน้ำตามนะครับ รอให้กินอิ่มหรือว่ากินให้มันเสร็จก่อนค่อยกินน้ำทีหลังนะเพราะว่า มันจะทำให้เราปวดท้องนะครับ ก็ เป็นบทเรียนที่ดี ก็ใครที่ อันนี้แก้เผ็ด มันเจล นึ่ง ก็ใครที่อยากให้ผมลอง กินอะไรหรือว่า อยากให้ผมมากินอะไรให้ดูก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะทำให้ดูถ้าผมทำได้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมเลยนะครับ อยากจะมาทำให้กินจริงๆ เอาไปกิน
ตบมือนะแม่สู